วันนี้เราพามาอัปเดต หลังจากใช้ระบบการล่อรากด้วยน้ำวันที่หนึ่ง เดโอ้ เราก็ไม่แค่ไม่แน่ใจว่า มันงอกแล้วเหรอทำไมมันเร็วจัง แต่ก็ว่าน่าจะใช่ สำหรับต้นนี้ แล้วเราสังเกตเห็นว่าแบบต้นเขามีความตึงขึ้นมาจากวันแรก ต้นที่สอง อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผล เพราะตอนเราแบบให้เขาแช่น้ำ รากเขาไม่ได้โดนน้ำเท่าไหร่ อันนี้เพิ่งโดนเมื่อกี้ เลยยังไม่เห็นผล แล้วก็ต้นที่สองก็ยังเหี่ยวอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าโทรมนานกว่าด้วย เดี๋ยวเราจะพาติดตามในวันที่ต่อไปแล้วกัน จบการอัปเดตในวันที่หนึ่ง